สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับเชฟขวัญนะคะ อันนี้คือปลาเก๋า เรากำลังทำซาซิมิปลาเก๋านะคะ
อันดับแรกทำอะไรก่อน
ฮะ
ถอดเกล็ดก่อน
ถอดเกล็ด แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแล่เป็นชิ้นๆนะคะ ไม่แน่อาจจะเป็นลวกจิ้มด้วย อันนี้เรากำลังจะแล่เอาเนื้อไปทำซาซิมินะคะ แต่ว่าเราจะแล่ไปหรือเปล่าอันนี้มาดูกัน
อืม
หน้าตาเชฟขมักเขม้นมาก ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอันนี้เราทำไม่เป็นนะคะ เราก็ทำตามแบบของเราเนาะ ว่าแล่มันจะเป็นแบบไหน เสียงที่อาจจะดังไปหน่อย เพราะมีข้างบ้านทำบ้านอยู่ แครบแครบแล่แล้วจ้า แล่แล้ว แล่เอาหนังออกแล้วจ้า อ้าวมันไม่ได้เอาหนังไปข้างล่างเหรอ แล้วหลุดอ่ะ ใช่ไหม เห็นในคลิปไง
ยังไม่มีเขาเรียกอะไรยังไม่มีที่จับไง
อ๋อ
รูดไม่ได้หรอกมีดมันไม่คม
ไม่ได้เหรอ
มีดมันไม่คมนะครับ นะ ถ้ามีดคมๆมันโอเค คัดก่อนคัดก่อน
<laughs> เรื่องคือเราทำกันไม่เป็นนะคะ เราก็พยายาม
มีดไม่คม
ก็ไม่รับอ่ะ
ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกรับอ่ะ
และหลุดแล้ว <laughs> ท่าทางขมักเขม้นมาก